ไม่มีเมียใส่ผัวไม่มีผัวใส่ นัดกันโยกสไลเดอร์นัดกันโยกสไลเดอร์กันเลยว่าจะมาอยู่ข้างเดียว
ขบวนที่ 8 บ้านดงหมู่ 2
ขบวนที่ 8 บ้านดงหมู่ 2
ขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอาสิอายมาบอกเฮ้ยเดี๋ยว เออ อย่าตีกัน เดี๋ยว เอาโอ้ อย่าครับพี่น้องโอ้ยใจเย็นๆครับใจเย็นๆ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 นะเป็น ตลอดเลยโอ้ อย่าตีกัน โอ้ อย่าลูกพี่อย่าเอาขวดฟาดกันเนี่ยมันเจ็บ คันมักมวนกับมวนน้ำกันครับพี่น้องโอ้นะครับ โอ้อย่า ถ้าเจ้าหยอกกันซื้อดอกบางยานี่ก็ได้
โอ้ยอย่าตีกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะชัวสิได้มาจัดงานบุญ มาให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นแต่ละคนนี่เพิ่นได้ลางานมาแต่บอกเฮ็ดงานผู้ได้นี่ลงมาบ้านนี่เพิ่นสิมาม่วนนำบ้านนำหมู่นี่ อย่าตีกันใส่งานเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ขอเสียงผู้เพิ่นมักม่วนเด้อค่ะ ตีกันทำไมกินเหล้าแล้วก็เงี้ยนหากลับกันไปซี่อยู่บ้านหมู่ จะมาตีกันทำไมเมาเหล้าควายถังหีน่ะ เนาะ เนาะ แม่นบ่ค่ะอยู่นี่มีแต่ผู้มักม่วนเด้อค่ะเด้อคันมักตีกันเพื่อคือสิจ้างมวยมาเบิ่งแล้วล่ะแม่นบ่พี่น้อง ขอบพระคุณค่ะ เอา อันนี้เคลียร์สถานการณ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ผู้ใดตีกันหนูเชิญออกข้างนอกเด้อ อย่ามาตีกันเสนี่เด้อพี่น้องค่ะ อาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอย่า มา
เอาคิดฮอดไอ้ มันเจ็บทำผมและทนเลยให้มันอ่อนและด้วยแต่ทำให้ใจมาผู้สาวที่ขอเลิก กับที่มีการมันสถานสันลักษณะมันให้สักตัวหัวสันลักษณะเสีย ได้บอกเจ็บแล้วก็บ่อยากจากโต เรื่องไม่ใส่ ไม่ใส่แน่เป็นสู้กับ ลำเย็นถ้าเพลงกันตลอดไป ขอ ลาบุญไปแต่งงาน เป็นคู่กันไป ตลอด บ่มีเหล้าเดียวเรียอายมีแค่หักชาติหัวใจ สิยกให้โตเบ ชีวิตอายสาธุเด้อให้ได้เป็นผู้สมดังมโน มา ให้ฮักกันแล้วก็บ่อยากเที่ยวจากไป ลาลา จากกัน อยากเห็นยังไงเห็นว่าไงข่อยเมาแล้วล่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณเข้ามาดีๆครับผมขอบคุณไปในหัวใจสิงครับในผลงานเพลงครับไอ้บุญนำพา สิยกให้น้อง ที่มีสินอนและส่งอายได้ สักได้เอาเพียงสิ่งหนึ่งลัง ไร้ความที่เธอปัญหายังพากันทำกันคนมีเธอเป็นคนคอยกำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจในคำว่าพักกันหลังด้านหน้าบ้าสายแนมเพื่อนและช่องหน้าโอ้ ชาตินี้ก็ได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากตอน ใจ สายแนมเพื่อนและโชคคำลำแยงฮักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญตั้งแต่ เป็นคู่กันไป ตลอด
คุณผู้เล่นผู้เล่นผู้ก่อนแก้มใจได้คะแนน
เต้ยน้ำกันมวลๆค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อสิถามใจหลาเลยเนาะ ขอบคุณพี่ชายด้วยนะ ขอบคุณทุกๆรางวัลน้ำใจ บอกตาจะพอจะก็รออยู่ห่างไม่มีความในแต่ละครั้งที่อายทักหา ไปแล้วกัน ไปแล้ว นั่นนกก็ยัง ที่หัวใจ แล้วไป แล้วน้ำตา แล้วน้อง ไอ้มาก็ใจมาหลอก มาก็ใจมาหลอก ไอ้น้องไอ้น้องตัวไอ้ฮักตัวไอ้น้อง ไอ้ฮักตัวไอ้น้อง มาซอยก็พอมีตังไอ้จบไปแบบไม่มีกำลังพอเจ็บตาหน้าแสงวันปิดเป็ดยันไอ้หมูออกพรรษา พอที่ สัญญา
พี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี รำคาญมากไหมคนดีหากเป็นพี่ก็จะไป ก็ยังเป็นปากต้น จุดประสงค์ดังอายเขาแพ้ไอ้โหดนะ เจ้าสิหักหรือว่าสิหักก็ได้หักใจแต่ว่าใจเราคาดเป็นคนทานเสนอ ขอเพียงมาเจตนาที่จะมากวนใจ หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษทีเราอยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยมันมีมากมี
ลงจากเวทีได้นะครับ พร้อมแล้วห่างฐานด้วยนะครับ
พร้อมแล้ว เราจะปล่อยบั้งไฟเบอร์ 5
ให้เขาเจ้า ให้เขาเจ้าขึ้นมาเด้อ ให้เขาเจ้าขึ้นมาเด้อ
มันไม่เกี่ยวนะครับ พร้อมแล้วเราจะปล่อยบั้งไฟเบอร์ 5 บั้งไฟเบอร์ 5 สจ.โหน่ง ปิยณัฐ เทพิน พร้อม หนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง กดครับ โอ้ เอ้ย บาดนี้ บั้งไฟ สจ. คือคักแท้บาดนี้